วันนี้มาสักไรผมค่ะ ไม่เจ็บเลย รอติดตามนะคะทุกคน
เลยค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องการก็มาอัปเดตนะคะ มาเติมผมนะฮะอ่ะนะฮะวันนี้นะคะก็เราก็มากันตั้งแต่ สิบโมง วันนี้เรามาทำอะไรกันบ้างคะช่างเจี๊ยบ
ก็คือเป็นเสริมเป็นไรผมนะคะซึ่ง
อ่ะเป็นเสริมไรผมใช่
รอบรอบที่แล้วน้องการทำเป็นต่อจุด SMP ไป
อ่ะคุณการทำเป็นต่อผมเป็น SMP ไปเนาะวันนี้ก็เพิ่มมาถึงด้านหน้านะคะ แล้วก็ทำเป็นแบบอ่าเส้นเนาะใช่ไหมคะวันนี้แล้วก็อ่าไม่เจ็บเลยค่ะผสมกับอ่าตัว
ลายเส้น ผสมกับ ใช่
SMP นะคะ วันนี้ก็มาตั้งแต่ สิบโมงอันนี้ก็เกือบประมาณบ่ายสองนะคะเรา
ใช่
ก็มีหลากหลายที่ให้เลือกค่ะแอดโฆษณาเด้งนะคะ เราก็เลือกที่เรามีความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็สถานที่สะอาดกว้างขวางค่ะ แล้วก็ช่างเจี๊ยบน่ารักมากๆ ยังไงก็แนะนำให้มาที่นี่ได้เลยนะคะ น้องกัน
เรื่องส่วนเรื่องความเจ็บก็คือไม่ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะนะคะ
ดีเลย
เจ็บแบบมันก็ต้องเจ็บแหละแต่เจ็บทนได้นะฮะ
ก็คือหลังหมดฤทธิ์ยาชาก็จะมีความเจ็บบ้างนะคะ
หมดเวลามีความเจ็บบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อ่าช่างเจี๊ยบพิถีพิถันมากแล้วช่างเจี๊ยบทำเองนะคะ
ใช่
ไม่ได้ให้ลูกน้องทำไม่มีลูกน้องค่ะทำคนเดียวเนาะนะคะ อันนี้ก็คือไว้วางใจได้นะคะ
<laughs> น่ารักค่ะ
ค่ะนะคะ ก็ยังไงก็ให้เลือกมาที่นี่นะคะ เพราะว่าแอดเด้งมาเยอะมากนะคะ แล้วก็เราก็รู้ว่าเออช่างเจี๊ยบมีฝีมือนะคะ แล้วก็
ดูผลงานได้เยอะเนาะผลงานช่างเจี๊ยบมีเยอะมากเลย
ทำมายาวนานมีประสบการณ์เออผลงานก็มีเยอะแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ ที่ทำมาก็ค่อนข้างมีเยอะนะคะ แล้วก็
ใช่
รีวิวรีวิวต่างๆ ก็น่าเชื่อถือค่ะ แล้วก็เราก็เลยไว้ใจกับคุณเจี๊ยบนะคะก็เลยมาทำกับช่างเจี๊ยบนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะ
ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนอยากให้เลือกทำที่นี่ค่ะนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ